สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงคุณลูกค้าสามารถหรือโทรมาได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้ามาค่ะดูที่องค์แรกจ้ะ หนุมานจ้ะ หนุมานนี้หนูไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่นะคะ ทำมาจากไม้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ส่วนตัวดูไม่ค่อยเป็นจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะตัวนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ หนุมานตัวนี้หนูขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าตามภาพนะคะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาทำมาจากอะไรนะคะ คุณลูกค้าอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ตัวนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญพ่อกันจ้ะ พร้อมตะกรุดจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อกันเก่าๆนะคะพี่พร้อมตะกรุดจ้ะ นะคะแล้วจะมีตะกรุดด้านใน2อันพันด้วยเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพจ้ะพี่ชุดนี้600บาทจ้ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นตะกรุดเก่านะคะพี่ตะกรุดพ่อกันนะคะตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันจ้ะพี่จ๋านะคะ600บาทจ้ะ อันนี้ใบลานจ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างจำไม่ได้จ้ะพี่นะคะ มีรอยจานมียันด้วยนะคะพี่นะคะมียันจ้ะพี่แล้วก็จะเชือกหุ้มทั้งท้ายทั้งบนตรงกลางก็จะมีด้วยนะคะพี่นะคะ ใบลานนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ใบลานนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นหมากทุยปูเอี่ยมจ้ะ อันนี้500บาทจ้ะพี่ หมากทุยปูเอี่ยมนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะกลมๆอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้ามีห่วงด้วยนะคะพี่มีรูด้วยจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่6ขอโทษจ้ะพี่500บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่500บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นปิดตาหนูไม่ทราบที่ว่าปิดตาเหมือนสังกระจายหรือเปล่าไม่รู้จ้ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นั่งบนพานนะคะพี่นะคะส่วนใต้พานตรงนี้จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะนั่งบนพานอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นปิดตานะคะพี่เป็นปิดตาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ นั่งบนพานจ้ะพี่นะคะองค์นี้700บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจะปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเชือกเก่าๆนะคะพี่นะคะ ยาวจ้ะพี่นะคะใครไม่ชอบเชือกก็สามารถตัดออกได้นะคะพี่นะคะแต่แม่ค้าแนะนำค่ะพี่เพราะว่าแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเราก็ควรเก็บไว้ในสภาพที่ได้มานะคะคุณลูกค้านะคะแต่บางคนคืออันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าคนสมัยก่อนเอาไว้ใส่คอหรือว่าใส่อะไรนะคะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะ จะเป็นเชือกเหมือนสวมใส่คอหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดนะคะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจากคุณลูกค้านะคะ อันนี้ขอไว้ที่900บาทจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่900บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะคุณลูกค้านะจ้ะ900บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะ เป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะพี่ชุดนี้ 1,000 บาทจ้ะ ดอกนี้ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ ตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ มีดจ้ะ เป็นมีดด้ามไม้เก่าๆของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นมีดขุดว่านนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นมีดขุดว่านด้ามไม้เก่าๆหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋ามีพศบอกด้วยนะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาความยาวก็ประมาณขวามือพอดีนะจ๊ะพี่นะคะความยาวประมาณฝ่ามือพอดีจ้ะพี่จ๋านะคะมีพศบอกด้วยจ้ะมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าจ๋า ส่วนอันนี้จ้ะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะ งบน้ำอ้อยจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะจับขอบอย่างนี้จ้ะคุณลูกค้า จับขอบเก่าๆมีห่วงอย่างนี้จ้ะงบน้ำอ้อยนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ แหวนเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้500 บาทจ้ะนะคะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะแหวนเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ แหวนพ่ออิ่มวัดหัวเขาจะพี่จ๋าขอไว้ที่800 บาทจ้ะ นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านานๆจะมีมานะคะพี่นะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงก็ add ไลน์องค์ไหนถ้าภาพไม่ชัดเบอร์ยังไงก็ add ไลน์ได้จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะ0840659180จ้ะเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่ขาวงนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ วงนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้เป็นพระนอนแต่พี่ไม่ทราบนะคะว่าที่ไหนนะคะเป็นพระนอนด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นพระนอนนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะคุณลูกค้าเป็นเหรียญกลมพ่อกวยจ้ะ เป็นเหรียญกลมพ่อกวยพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจากคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทคุณลูกค้าส่วนองค์นี้จะเป็นพระงั่งตาแดงจ้ะ ผู้หญิงผู้ชายอยู่ข้างล่างนะคะพี่ดูกันเอาเองจินตนาการเอาเองนะคะพี่ขานะคะ องค์นี้700บาทจ้ะ พระงั่งตาแดงองค์นี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เนี่ยค่ะเป็นพระงั่งตาแดงแบบนี้นะคะพี่นะคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรจากคุณลูกค้านะคะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะจับขอบเก่าๆจากคุณลูกค้าองค์นี้600บาทพอจ้ะ เป็นเหรียญจับขอบเก่าๆนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจากคุณลูกค้าจากองค์นี้600บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่มีห่วงด้วยจ้ะ องค์นี้600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นปิดตาจ้ะไม่ทราบค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าปิดตาที่ไหนนะคะด้านหลังมีรอยจานจ้ะ องค์นี้600บาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นขุนแผนเคลือบกู่วัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะองค์นี้600บาทจ้ะพี่ เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าลวดลายสวยงามมากจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าสภาพเดิมๆเลยจ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้า อันนี้หลวงปู่ทิมไหมคะพี่นะคะมีตะกรุดจ้ะพี่ มีตะกรุดนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลังไม่มีตะกรุดนะคะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดดอกเล็กๆจ้ะพี่นะคะองค์นี้500บาทจ้ะ องค์นี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ฉลุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ อันจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้500บาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นวัดบ้านแหลมนะคะพี่ตามสภาพนะคะคุณลูกค้าจ๋า500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่600บาทจ้ะพี่จ๋า รูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่นะคะองค์นี้500บาทจ้ะ องค์นี้500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะนะคะเป็นรูปหล่อสังกระจายด้านหลังมียันนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะองค์นี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะคุณลูกค้านะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสจ้ะพี่จ๋าตรงกลางจะมีเพชรเม็ดแดงนะคะพี่นะคะรูปหล่อของพ่อพระใสนี่เป็นหนองวัดหนองคายจ้ะพี่นะคะเคยออกข่าวครั้งหนึ่งช่วงนั้นดังมากจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ปิดตาสามเกลือจะเป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะปิดตาสามเกลือไม่รู้ว่าปิดตาที่ไหนได้มาสภาพนี้จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจะเป็นปิดตาสามเกลือจ้ะ พระผงสุพรรณจ้ะพี่500บาทจ้ะ นะคะ พระผงสุพรรณนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญพ่อท่านฉุยจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังคุณลูกค้าองค์นี้600บาทจ้ะ องค์นี้600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญโบราณนะคะไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะคุณลูกค้านะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคุณลูกค้าเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ เหรียญพ่อคล้ายจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้500บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะ500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญระฆังหลังคอหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะพี่จ้ะองค์นี้500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ต้องสังเกตดูดีๆจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ เสือพ่อวงจ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะมียันจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคุณลูกค้า อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะนะคะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจ้ะ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจ้ะพี่ไม่ทราบว่าเหรียญอะไรนะคะพี่นะคะ เหมือนยกพนมมือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ถ้าลูกค้าปิดบอกว่าเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะคุณลูกค้านะคะไม่ทราบที่จะ500บาทจ้ะ ปิดตาปู่ไข่จ้ะองค์นี้500บาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ ไม่แน่ใจว่าปู่ไข่หรือเปล่านะคะพี่เห็น ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ดีกว่าจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ องค์นี้700 บาทจ้ะไม่ทราบที่จ้ะ เนี่ยจ้ะ เลื่อมพลาสติกเก่าๆจ้ะด้านในเป็นเหมือนพระพุทธแล้วก็ปกโพหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะ ดูกันเอาเองนะจ๊ะพี่ส่วนตัวแม่ค้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงจ้ะพี่นะคะ เหมือนเป็นปกหรือว่ามีพญานาคมันก็ เป็นพระพุทธนั่งแล้วก็ด้านบนนี่เป็นหัวเป็นพญานาคหรือเป็นงูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะพี่นะคะ องค์นี้700 บาทจ้ะพี่องค์นี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้าขาฝากคุณลูกค้ากดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ขาสวัสดีค่ะ